รู้หรือเปล่าว่าไม่มีการ์ดจอก็สามารถที่จะเล่นเกมได้กับการ์ดจอ onboard ของ CPU Intel Core i5 11 471 ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ครับ
ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ Line Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม
จากคลิปที่แล้วนะที่ผมอธิบายความแตกต่างของ i3 i5 i7 i9 เนี่ยแต่ว่ามันมีบางตัวใช่ไหมที่มันไม่ลงท้ายด้วยรหัส F ซึ่งหมายความว่าอันนั้น CPU ตัวนั้นจะ integrate กราฟิกอยู่ในตัว CPU ด้วยนะครับ คือมันก็สามารถที่จะมีประโยชน์หลาย ๆ อย่าง เช่น ในเวลาการ์ดจอเสียเนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวกราฟิกภายใน CPU ที่จะใช้งานแทนได้ เอาการ์ดจอไปเคลมระหว่างรอเคลมก็ใช้ onboard ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ นอกเหนือจากนั้นมันยังมีความพิเศษตรงที่ว่าบางตัวไม่ใช่บางตัวทุกตัวแหละ มันมี Intel Quick Sync Technology ซึ่งสามารถที่จะทำให้มันรองรับการ stream ลดภาระของการใช้ CPU ในการ stream ลงไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ผมยกตัวอย่างมาที่เอามาทดสอบนี่คือเป็นตัวระดับแบบกลางๆ คือ i5 11 400 ตัวที่ผมใช้ประกอบเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ คือมันมาแทน Gen 10 อันนี้คือ 71 11 400 แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ 11 400F ครับ เป็น 11 400 ปกติ นั่นหมายความว่ามัน integrate การ์ดจอ UHD Graphic 730 มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ใน CPU ตัวนี้ คราวนี้นอกจาก Quick Sync ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว มันยังสามารถเล่นเกมได้ไหมสำหรับตัว 11 400 ตรงนี้เล่นเกมได้โดยที่ไม่มีการ์ดจอนะครับ โดยใช้การ์ดจอที่อยู่ใน CPU ตัวนี้ในการเล่นเกม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ ไปดูกันเลยครับ
สำหรับเกม Forza Horizon 4 นะครับ ก็ปรับ low นะครับ ประมาณ 24 เฟรมนะสำหรับตัว Intel Graphic UHD 730 ของ i5 Gen 11 ที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือพอเล่นได้นะครับ frame rate อาจจะไม่ได้สูงมากสำหรับ 30 เฟรมดังนั้นเนี่ยสำหรับ 60 เฟรมแบบลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าพอเล่นแก้ขัดได้ไหมเล่นได้นะครับ อ่ะสำหรับ Counter Strike ปรับกลางนะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณสัก 60-70 เฟรมอันนี้เล่นได้นะครับสำหรับ Counter นี่คือการ์ดจอ on board กราฟิก on board ของ Intel i5 ครับ ลองปรับกลางดู Counter Strike ฮะที่ Full HD ก็ประมาณ 80 เฟรมนะครับ ใช้ได้เลยไม่น่าเกลียด GTA V ฮะ ในส่วนของ GTA V ก็ average frame rate อยู่ที่ประมาณสัก 40 เฟรม ปรับ low สุดที่ Full HD เหมือนกันนะครับ การ์ดจอทำงานประมาณ 95%เต็มๆนะ average frame อยู่ที่ 40 กว่าเฟรม 45 เฟรม ประมาณนี้นะครับสำหรับ GTA V ก็คือเล่นได้แหละ เล่นได้เลยล่ะ นะครับ Rainbow Six นะครับ Rainbow Six ก็ 35 เฟรม 36 เฟรม Average มา 37 เฟรมนะครับ ก็คือ on board ของ i5 ก็เล่นได้ไม่น่าเกลียดครับผม สบายๆฮะ นี่คือ benchmark ของ Rainbow Six ครับ ปรับ low นะ 30 เฟรมครับ แก้ขัดได้ โห พอมาถึงเกม Shadow of Tomb Raider นี่จะมันค่อนข้างกินสเปคฮะ เกมนี้ตายครับ 15 เฟรมครับ เล่นไม่น่าจะรอดนะ น่าจะอ้วกแตกก่อนนะ <laughs> การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ 16 เฟรมครับ มันเล่นไม่ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าเล่นไม่ได้ครับ ว่ากันตามตรงคือเล่นไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับผมนะครับกับผลทดสอบ i5 Gen 11 400 เราทดสอบโดยที่ไม่มีการ์ดจอใส่ไปแล้ว มันก็สามารถเล่นเกมได้ เกมที่เล่นได้จะเป็น .a คือเกมระดับแบบ BB .a LOL Valorant CSGO Fortnite นะครับหรือ GTA V ก็คือสามารถที่จะเล่นได้โดยการปรับภาพที่ไม่สูงมากปรับต่ำๆนะครับเล่นได้ไหมเล่นได้แต่เล่นได้ดีไหมก็คือไม่ได้ดีมากสมมติอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นฮะถ้าการ์ดจอเสียหรือว่า ช่วงนี้แบบราคาการ์ดจอมันดีขายการ์ดจอทิ้งเนี่ยก็สามารถที่จะใช้กราฟิกของ CPU ในการเล่นแทนได้นะครับในการเล่นแทนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสมมติว่ามีการ์ดจอแยกอยู่แล้วใช้กับตัว CPU ที่ไม่มีรหัสลงท้ายด้วย F เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการสตรีมได้ด้วยกับ Intel QuickSync Technology นั่นเองนะครับเหมือนเดิมฮะ iHAVECPU มีจำหน่ายทั้งหมดทั้ง F ทั้งไม่ F ทั้ง K ทั้งไม่ K ทั้ง KF ทั้งอะไรก็ตามมีจำหน่ายทั้งหมดนะครับสามารถที่จะสั่งสเปคสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ iHAVECPU ได้เลยทั้งแฟนเพจทั้งเว็บไซต์ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU เนาะผมฝากไว้ด้วยครับ Intel i5 Gen 11 กับรุ่น 11 400 นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผม